ประวัติอำเภอบ่อทอง เดิมเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี ตามตำนานเชื่อว่าเป็นเมืองเก่าแก่ของเจ้าผู้ครองนครชื่อพญาเร่ ซึ่งมีอายุราว หนึ่งพันสามร้อย ปี พื้นที่โดยทั่วไปของเมืองพญาเร่ในปัจจุบันได้ถูกไถคราดเพื่อปรับพื้นที่สำหรับทำการกสิกรรม แต่จากร่องรอยการไถคราดไม่ปรากฏพบเศษอิฐหรือวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างที่หนาแน่น เป็นกลุ่มให้เห็นแต่อย่างใดทั้งสิ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ก็อาจทำให้เข้าใจได้ว่าบริเวณที่เป็นเมืองพญาเร่ อาจไม่ใช่บริเวณที่มีผู้คนอาศัยอยู่มากนัก จึงไม่มีการพบซากโบราณสถาน หรือศาสนสถานที่ชัดเจน เช่นเดียวกันกับชุมชนแห่งอื่นๆ แต่อย่างไรก็ตามจากรูปแบบ ของผังเมืองเมื่อเปรียบเทียบกับรูปแบบของเมืองโบราณที่พบจากแหล่งต่างๆแล้ว เมืองพญาเร่นี้ก็ยังอยู่ในกลุ่มของชุมชนโบราณแบบธราวดีนั่นเอง และประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ มีการขุดค้นพบ แร่ทองคำครั้งแรกโดยชาวกุลา ซึ่งอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานที่บริเวณที่ค้นพบแร่ทองคำ และตั้งชื่อว่าบ้านบ่อทอง อำเภอบ่อทองแยกมาจากอำเภอพนัสนิคมเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตามประกาศกระทรวงมหาดไทยลงวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอบ่อทองเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันการปกครองแยกเป็น สอง เทศบาล ห้า ตำบล หนึ่ง เทศบาลตำบลบ่อทอง สอง เทศบาลตำบลท่าทอง สาม องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อทอง สี่ องค์การบริหารส่วนตำบลเกษตรสุวรรณ ห้า องค์การบริหารส่วนตำบลวัดสุวรรณ หก องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อควางทอง เจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลพลวงทอง คำขวัญประจำอำเภอบ่อทอง เมืองเกษตรกรรม ถ้ำเขางดงาม น้ำตกเขาใหญ่ ผลไม้รสดี มีแหล่งแร่ทอง นครของพญาเร่ แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ภายในอำเภอบ่อทอง ศาลพญาเร่ อนุสรณ์สถานถึงพญาเร่ทหารเอกของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ทรงพาไพร่พลตีฝ่าเมื่อครั้งเสียกรุงเมื่อปีพศสองพันสามร้อยสิบมาตั้งหลัก ยังหัวเมืองตะวันออกเพื่อการยกทัพไปตีเมืองจันทบุรี ท่านเป็นนักรบที่กล้าหาญเสียสละเพื่อกู้ชาติบ้านเมือง โดยท่านได้ถึงแก่กรรมลงเสียก่อน ซึ่งศพของท่านได้ฝังอยู่ที่บ้านคูเมือง ปัจจุบันศาลของท่านเป็นศาลจตุรมุขสวยงามมีรูปปั้นของท่านยืนตระหง่านพร้อมด้วยศัสตราวุธและหมวก มีผู้คนแวะไปกราบไหว้บูชาขอพรท่านอยู่เป็นนิจ โดยศาลของท่านตั้งอยู่ภายในโรงเรียนอนุบาลบ่อทองและชาวอำเภอบ่อทองได้จัดงานเพื่อรำลึกถึงท่านพ่อพญาเร่ขึ้นในทุกปี ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก ธันวาคมศาลพ่อพญาเร่ ตั้งอยู่ภายในโรงเรียนอนุบาลบ่อทอง ใจกลางอำเภอบ่อทอง ทางขวามือตามเส้นทางเข้าเมืองสายบ่อทองหนองเสม็ด ทางหลวงหมายเลขสามสามสี่ศูนย์ไม่ไกลจากวัดอมพนมวนาราม และอยู่ห่างจากสี่แยกอำเภอบ่อทองราวห้าร้อยเมตร พระพุทธไสยาสน์ธรรมไพศาล เป็นพระพุทธรูปนอนขนาดใหญ่ที่สุดในอำเภอบ่อทอง สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่เคารพสักการะและ รำลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยอยู่ในสำนักวิปัสสนาธรรมไพศาลซึ่งเป็นสำนักวิปัสสนาที่รู้จักกันดีในแถบนั้นมานานกว่าห้าสิบปี องค์พระยาว ยี่สิบเก้า วา เก้าศอก แปด นิ้ว สูง แปดจุดสาม วา ประดิษฐานอยู่บนเนินเขา ด้านหน้ามีรูปปั้นพระอรหันตสาวกทั้งหลายนั่งขัดสมาธิอยู่ตรงหน้า โดยภายในบริเวณสำนักวิปัสสนายังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่อีกสามองค์ หันพระพักตร์ไปทางทิศเหนือและทิศตะวันออก นอกจากนั้นยังมีรูปปั้นยักษ์ขนาดใหญ่อีกหนึ่งตนอยู่ในบริเวณเดียวกัน พระพุทธไสยาสน์ธรรมไพศาล ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่ ตำบลบ่อควางทอง อำเภอบ่อทอง ห่างจากแยกทางหลวงหมายเลข สามสามหนึ่ง ซึ่งตัดกับทางหลวงหมายเลข สามสามสี่ศูนย์ ราว หก กิโลเมตร เลี้ยวขวาตรงโรงเรียนบ้านหนองเกต เส้นทางหลวงชนบทที่ ชบสามหนึ่งหกหนึ่ง อีก สามจุดเจ็ด กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาผ่านวัดบ่อควางทอง ทางขวาก็จะเห็นพระพุทธไสยาสน์ธรรมไพศาลอยู่บนเนินเขาด้านซ้าย